โอเคครับก็กราบสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนครับผมอยู่ผมอมสายชีวิตปอกถอกหมดปลายนะครับผมความคืบหน้านะผมกรณีเรื่องที่ ของที่ร้าน หายไปนะครับผมหลังจากที่ผมรู้แล้วผมว่าของหายแล้วผมก็มาไล่ดูย้อนหลังคือจะมีบินมาเก็บเงินคือ ไอคนที่เอานี่ มันจะเป็นคน ไปเบิกของที่ร้านเพื่อนผมแล้วก็เพื่อนผมเอาบินมาเก็บเงินกับผม แล้วผมก็เอาเฮ้ยกูสั่งอันนี้ตอนไหนวะ เลยโทรถาม ก็ลูกน้องมึงไงมาเอาอ่ะ ใครถามผมก็โทรถามคนแรกเลยถามเฮ้ยใครไปเอาของนี่วะ เฮ้ยพี่ผมไม่ได้เอานะ แต่บินไม่มีเอ้าบินมีแล้วไม่ของไม่เจอ สรุปว่า แม่งเอ้ยของผมหายอีกแล้วนะครับ ผมก็แม่งเอ้ยหายไปไหนคิดไม่ออกว่าไม่รู้ว่าจะจับใครว่าใครเอาไปนะผมแต่บังเอิญ ผมจับโทรศัพท์ขึ้นมาผมก็เล่นไปดู TikTok ดู YouTube ดูหนังโป๊อะไรไปนี่แหละแต่ดันไปเจอโพสต์หนึ่งครับผม มันโพสต์ว่าเนี่ย เดี๋ยวผมอ่านให้ฟังครับ ขายครับ ขายครับหาเงิน มันก็พิมพ์เล่นๆแหละผมก็นึกว่าเฮ้ยมันเด้งเตือนมาหาผมใช่ไหมผมก็คิดว่า เป็นเพื่อนในเฟซหรือใครโพสต์แบบกวนๆขายครับหาเงินตีหลีเนี่ยโพสต์เล่นเนี่ยด่วนผมว่าเฮ้ย ในเมืองยิ่งดี แสดงว่าเฮ้ยเอาละผมเลยกดไปดูเป็นโช้คแก๊สซี่นะครับผม หนึ่งคู่ไปโพสต์ขายในราคา 2,500 บาท โช้คแก๊สซี่นะผมก็ที่จริงก็ราคาเริ่มต้นที่ของใหม่เลย 3,300 ถึง 3,500 3,600 3,900 แล้วแต่ที่เขาขายเท่าไหร่นะผมไม่รู้ แล้วมันไปโพสต์ขายแล้วผมกดดูโปรไฟล์ เหี้ยเอ้ย ลูกน้องคนที่ผมไว้ใจเลย ผมไม่นึกเลยนะผมว่าจะเป็น มันนะเพราะว่าผมจะให้มันนอนเฝ้าร้านให้นอนตรงห้องที่ผมเก็บของเลยเป็นห้อง ที่มีทั้งของแต่งปั๊มที่เป็นของแท้ปั๊มล่างแสนกว่าบาท หรือว่าจะเป็นโช้คเป็นอะไรหมวกกันน็อกอะไรของแท้อยู่ในห้องมาอยู่ห้องนั้นเลยและโทรศัพท์ที่หายไปมันก็นอนหน้าห้องนั้นแหละ แต่ตอนนี้ครับผมก็ยังไม่รู้ว่าเอ๊ะมันจะเป็นคนเดียวกันที่เอาไปหรือเปล่า แต่ที่ผมจะมาถ่ายวันนี้นะครับผมก็บางคนว่าให้เป็นคอนเทนต์หรืออะไรหรือเปล่าก็คือนี่คือบันทึกประจำวันนะครับผมนี่ที่ผมขึ้นไว้เลยนะครับผม ให้ดูไว้ว่าผมมาแจ้งจริงๆนะครับผมแจ้งไว้นะครับผมว่า ร้านสายชิวนะครับผมเกิดเหตุการณ์มีอะไรหายแล้วผมคิดว่าคนนี้แหละเอาไปเพราะว่ามันเอาไปโพสต์ในกลุ่ม ก็คือใครดูคลิปนะครับผมก็บางคนก็เดามาเยอะนะครับผมบางทีก็สงสัยเอาอย่างตัวอย่างสงสัยแอดมินออยถามว่าผมสงสัยแอดมินออยผมก็สงสัยนะแอดมินออยจะเป็นคนที่ถือกุญแจ สงสัยอาร์มไหม อาร์มก็มีเงินเข้า เยอะนะครับผมแต่อาร์มบอกที่มาที่ไปได้ สงสัยเกมไหม ถามว่าผมสงสัยไหมว่าผมก็สงสัยเพราะว่าการเดินบัญชีมันแบบว่าเดินแบบ แปลกๆแล้วไอ้หมอนี่มันเล่นบาคาร่าคือติดพนันด้วยนะครับผม แล้วก็มีอีกคนนึงที่เขาสงสัยนะครับผมก็เป็นผู้หญิงชื่อว่า ไอ้แพม คือ เอางี้ผมจะบอกว่านี่เลยว่า ไอ้แพมเนี่ย มันไม่ได้เอาแล้วก็มันเหมือนเอาเป็นแพะรับบาปเลยผมก็สงสารมันนะเอาจริงนะ ถามว่าผมสงสัยไหมผมไม่ได้สงสัยมันเลยตั้งแต่แรกผมสงสัยแค่ ไอ้เป็นออยไอ้อาร์มไม่สงสัยเลย แล้วก็ไอ้เกมเอางี้เดี๋ยวผมเรียกไอ้แพมมาเลยดีกว่าให้แพมมาคุยเรื่องราวเนี่ยอ่ะแพม อ่ะ อันนี้ก็ต้องบอกก่อนแพมก็อยู่ในคลิปแรกนะไอ้แพมคลิปที่พี่ถ่ายก็คือวันที่ว่า
ใช่
เรียกมาสืบสวนทุกคนเลย
ใช่วันที่รู้ว่าของหาย
แล้วคนคอมเมนต์มาเป็นไงเขาบอกว่าสงสัย
เขา บอกว่าสงสัยพี่แบบทำไมทำตัวเลิกลักทำไมแบบมีแต่ก้มเล่นโทรศัพท์อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ถามว่าชีวิตจริงอ่ะก็มีโดนด่านะไม่ได้แบบแค่โดนทักมาด่าหรือคอมเมนต์ด่าชีวิตจริงก็แบบโดนด่าเยอะมากโดนด่าอย่างแรงเลย
ผู้หญิง อ๋อแสดงว่าคนคอมเมนต์ไปใช่ไหมว่าสงสัยผู้หญิงคือเป็นแพม
ใช่
แล้วคราวนี้ ไอ้แพมมันก็มาเล่าให้ฟังว่า พี่ตอนที่ ของหายใช่ไหมแพมกลับบ้านไปเนี่ยคนที่อยู่ตลาดอ่ะเขาว่าไง
ใช่ เขาแบบเฮ้ยมึงเอาของเขาไปหรือเปล่ามึงเอาไปมึงก็เอาไปคืนเขาทำไมแบบเอาไปอย่างนี้ มึงแบบ มึงคิดได้ไหมแบบมึงทำไมถึงเอาของเขาไปอะไรอย่างเงี้ย
โอ้ เอาตอนที่เขาว่าเราขโมยเนี่ยเรารู้สึกไง
ก็แบบเสียใจนะคือแบบว่าเสียใจสิเพราะว่าเราไม่ได้เป็นคนเอาไปก็เลยบอกว่างั้นอ่ะคือถ้ารู้ความจริงแล้วอ่ะเดี๋ยวแบบยังไงเดี๋ยวก็รู้เองแหละคือถ้าความจริงออกมาว่าใครเป็นคนเอาไปแต่ก็ยืนยันได้ว่าไม่ได้เอาไป
เสียใจไหม อย่าว่าแต่ คนทางบ้านว่าแล้วคนดูนะที่ว่านะว่าเป็นไอ้แพมเอาไปนะเขาก็ทักมาหาพี่พี่โอม ยังไงก็ผู้หญิงไอ้แพมเอาไป
ใช่
มันทำล็อกๆแรกๆบางคนก็คอมเมนต์อย่างอื่นบ้างแอดออยถือกุญแจไออาร์มีเงินแต่คอมเมนต์ที่เยอะที่สุดจะเป็น แพมเท่ากับตอนนี้ไอ้แพมจะเป็นเหมือนแพะเป็นแพะเลยจับแพะเลยแพะรับบาปเลย
โดนด่าเยอะ
โดนด่าแบบโอ้โหกลับบ้านมันก็โดนด่าเอาง่ายอยู่ช็อปยังแบบ เอาจริงนะมีคนไม่ชอบเลยเพราะว่าเขาคิดว่ามันขโมยของผมไง
ยูช็อปยังโดน
แล้วทำไงทั้งๆบางทีก็มีคน พูดมากรอบหูผมนะว่าไอ้แพมเลยเอาไปอยู่ผมแต่ผมว่าพี่ผม พูดไม่ได้ว่าใครจะเป็นคนเอาไปผมไม่มีหลักฐานผมจะว่าเขาไม่ได้ผมจะบอกว่าเฮ้ยแพมเอาไปเอามาคืนนะผมจะพูดงี้ได้เพราะผมมีหลักฐานเป็นไงที่คนอยู่ช็อปเขาว่าเองรู้สึกไงแล้วมีทั้งโพสต์ใส่กุ้งใส่กัน
ก็เสียใจแล้วเพราะว่าอยู่ด้วยกันมาเป็นปีอ่ะอยู่ด้วยกันมาตั้งนานแล้วก็
เสียใจไหม ไม่เคยมีไม่มีของหาย
ไม่เคยมีของหายแล้วอยู่ดีๆก็แบบโดนสงสัยโดนด่าจนแบบว่าไม่คุยกันเลยไม่พูดกันเลย
โอ้โห ผิดกันเพราะว่าเรื่องนี้แหละและก็คนอยู่ช็อปนะมีโทรมาพี่ด้วยพี่บอก
ใช่
พี่โอมผมเริ่มไม่ไหวแล้วว่ะพี่ผมรู้เลยว่ามันแหละเอาไป ยังไงก็มัน ทางออกรถ
ใช่
ซื้ออะไรอีกซื้อของซื้อกล้อง
ใช่
ซื้อกล้อง ความเป็นอยู่แบบเปลี่ยนแปลงอะไรเงี้ย รู้ไหมว่ายังไอพีนี่มันยังแบบ เสี่ยมเองเลย
ใช่มันก็ว่าหมดแหละคือทุกคนที่อยู่ด้วยกันอ่ะคือเขาจะสงสัยแพมกับพี่ออยเพราะว่าคืออยู่ด้วยกันมีกุญแจอะไรอย่างเงี้ยคือแบบว่ากุญแจมันก็อยู่แบบข้างบนก็อาจแบบเอาไปได้อะไรอย่างเงี้ยคนก็จะสงสัยตรงนี้
ทุกคนว่า ไอ้มันสงสัย ไอพีนะพี่โอม พี่ออยซื้อกล้องใหม่แล้วพี่ทำไมรวยจังพี่ เอ้ยเขาอาจจะมีเหตุผลว่าเองก็ไอแพมไปขายของกับบ้านขายของแล้วพี่ด้วยซื้อหูฟังที่จริงพี่ไม่รู้ว่าเองซื้อหูฟังได้อะไรแต่เองก็ว่าไปซื้อรถมาเขาแถมให้
ใช่อันนี้ก็มีหลักฐานตรงที่ว่าได้ของแถมเป็น AirPods มาที่ว่าออกรถส่วนเรื่องกล้องก็คือไม่ได้ออกเป็นเงินสดหรืออะไรนะเป็นของรุ่นน้องพี่ออยคือเขาให้ผ่อนก็คือ
ไปซื้อก็
อาทิตย์ละ 100ก็ได้200ก็ได้คือเขาไม่ได้อยู่ประเทศไทยแล้วเขาไปอยู่ต่างประเทศ
อ๋อเนี่ยก็คือล่าสุดไปซื้อกล้องมา
ใช่
ไอเด็กในร้านก็ถาม ซื้อกล้องมาแล้วโพสอีกแล้ว พี่ เขาไปซื้อมาไม่อะไรหรอกแต่เขาก็ ให้ไอออยมันก็เล่าให้พี่ฟังแล้วว่ามันไปผ่อนมากับไอ้น้องคนนึง
ใช่ ใช่
แล้วล่าสุดอ่ะพอโชคผมหายนะโชคพี่หายแล้วก็เลยมาไล่ดู แต่ไม่รู้ว่าเป็นมันคนนี้เอาไปโพสต์ขายและก็เลยไปไล่ดูบินเก่าๆไอ้เหี้ย ไม่ได้หายคู่เดียวสองคู่แล้วก็จะมี พวกลูกสูบเสื้อฝาวาล์วอะไรอ่ะ เอาไปด้วยหายไปจากร้านคือผมสั่งมาโชว์ไว้ที่ร้าน แบบลูกค้าประกอบลูกค้าหายไปแล้วก็ของที่หายไปมันตรงกับรูปที่มันไปโพสต์ใช่ไหมแล้วมีลูกค้าคนหนึ่ง
ใช่ ใช่
ที่กำลังจะซื้อของกับมัน ทักมาหาผมพี่โอม รู้จักคนนี้ไหม ผมเห็นอยู่ในกลุ่มสายชิวแต่ผมยังไม่พูดนะว่าเป็นใคร เหตุผลที่ผมยังไม่พูดนะไม่บอกชื่อไม่อะไร คือ ผมก็คุยกับตำรวจแล้วตำรวจว่าถ้าทำคลิปทำอะไรได้แต่อย่าไปพูดเจาะจงว่าเป็นตัวมันเพราะว่าเราไม่มีสิทธิ์ที่จะไปตัดสินเขาว่าเขาเป็นคนผิดคนที่ตัดสินได้ต้องเป็นศาลศาลตัดสินเขาว่าเขาเป็นคนขโมยอะไรจริงๆสรุปไล่ไปดูบินเก่ามันขโมยมันสั่งโชคกับร้านไอ้แจ็คมา แล้วไม่เอามาลงร้าน
ใช่เอาไปเก็บไว้
เอาไปเก็บไว้
ไปซ่อน
รู้ไหมไม่เก็บไว้ที่ไหนผม มีห้องช็อปเก่าอยู่รางรถไฟใช่ไหม
ใช่
ข้างรางรถไฟจะมีร้านตัดผม มันเอาของไปเก็บไว้ที่ร้านตัดผมนั้นแล้วร้านตัดผมก็ถามว่าไอ้เด็กไอ้คนนี้อยู่ร้านสายชิวเอาของมาฝากไว้เมื่อไหร่จะมาเอามันว่า7 วันจะมาเอาเฮ้ยไปฝากไว้ทำไม
แล้วบอกว่าต้องเป็นผมมาเอาเท่านั้น
ต้องเป็นผมมาเอาเท่านั้นห้ามให้คนอื่นมาเอาแล้วผมเลยให้เด็กที่ร้านไปเอาก็ไม่ยอมไม่ร้านแต่ผมไม่ให้แต่ว่าผมเอาบิลที่ว่าสั่งของกับร้านเพื่อนนะ
ใช่ ใช่
นี่บิลของชิ้นนี้แหละเขาเลยยอมให้แล้วเขาบอกว่าโอ้โหไม่นึกเลยว่าจะเป็นมันนะก็เห็นมันเนาะเป็นแบบอย่างนั้นอย่างนี้
เอาไปให้ดู อุตส่าห์ไว้ใจ <laughs> ไว้ใจมาก
และคือตอนนี้เอาจริงนะผมมั่นใจแล้วถ้าให้เป็นเปอร์เซ็นต์นะจาก 100% ผมมั่นใจเลย 99% ว่ามันคนนี้แหละเป็นคนขโมยของผมไป
ใช่
เองมั่นใจไหม
มั่นใจ100%เลยพี่ไม่ต้องก้าวก้าว
เอางี้รู้สึกไงว่าเฮ้ยแบบว่าพอรู้แล้วว่า คนนี้เป็นโจร จากที่เราเคยแบบโดนแบบด่าเฮ้ย
มันก็แบบ
ไปตลาดแล้วก็ด่าเขาด่าเลยนะเขาอินจากการดูคลิปผมไปแจ้งความมานะเชื่อไหม คนที่อยู่หน้าโรงพักเขาเห็นเฮ้ยเป็นไงว่าใครขโมยเขารู้หมดเลยว่าผมเรื่องราวเป็นไงผมว่าผมยังไม่ตอบไม่ได้ครับผม รู้สึกไงที่แบบว่า
พอรู้ว่าไอ้คนนี้เป็นคนขโมยก็คือโล่งค่ะคือโล่งเลยว่าคือเราไม่ได้เอาไปจริงๆอ่ะแบบความจริงมันก็ปรากฏออกมาเองว่าคือใครเป็นคนเอาไปก็คือโล่งคนก็จะแบบจะได้ไม่ต้องเข้าใจเราแบบผิดๆไปอีกตลอด
พอรู้ว่า อ๋อเอางี้คนที่คอมเมนต์หรือว่าแพมนะครับผมก็อยากให้กำลังใจอะไรก็สามารถคอมเมนต์มาได้เพราะว่าเอาจริงนะไอ้แพมมันอยู่ร้านนะมันเดินไปกับไม่มีใครคุยกับมันเลยตอนนี้ไม่มีใครคุยทั้งไปตลาดมันก็ต้องกลับบ้านไปตลาดไปคือบ้านเขาก็ขายของอยู่ตลาดสดคนแถวตลาดสดเขาว่ามึงเอาไปอะไร
เขาก็ด่ากันทั่วเลยจากปกติที่ไปปุ๊บคุยกัน
อืม
ไปนั่งกินข้าวด้วยกันกลับกลายเป็นว่าทุกวันนี้ไปไม่ได้คุยกับใครเลย
อืม
คือขายของเสร็จก็ต้องรีบกลับมาคือไม่รู้จะคุยกับใครกินข้าวก็คือต้องไปกินคนเดียวตามจริงคือนั่งกินรวมกัน
อืม โอ้ น่าสงสารเลยนะคือตอนนี้คนที่ขโมยของผมไปเนี่ยมันออกจากสายชิวไปแล้ว
มันหนีไป
คือตอนนี้มันแคบลงมาแล้วแคบมาเรื่อยแต่มันก็ยังไม่ยอมรับ แต่บางคนนะครับผมแล้วล่าสุดผมก็ยังคุยกับมันนะ พี่รู้นะว่าเองเอาของพี่ไป พี่ผมก็ไปในโชคนี่แหละ อื่นผมไม่รู้
ไม่ยอมรับ
แต่ ผมแต่ว่า ตอนนี้ผมก็ออกจากพี่ไปแล้วผมก็ไปจังหวัดอื่นแล้วไปอยู่น่าน มันไปอยู่จังหวัดน่าน แต่มันหารู้ไหมว่า FC สายชิวมันมีอยู่ทั่วไปแหละอยู่ทั่วไปแล้วเขาบอกว่าโยม ผมว่าคนนี้แหละเอาของพี่ไปบางคนเขาดูเขาแบบก็ดูพอจะดูออกดูพฤติกรรมดูอะไรออกนะเขาเลยบอกว่า
ใช่ดู
พี่ มันไม่อยู่น่านพี่มันอยู่ข้างบ้านผมนี่พี่ แล้วส่งรูปมาให้ผมดูด้วย
สรุปก็คือ
ตัวมันแหละ ผมก็เลยเอากล้องมาให้เอารูปที่เขาเอาวิดีโอที่ส่งให้ว่าใช่มันไหมว่าใช่ตัวมันไอ้นี่ก็ว่าใช่พี่มันนี่แหละให้ทีมงานในร้านดูนี่แหละมัน
ใช่
นะโอเคผมสรุปเลยก็ ตอนนี้นะครับ ผมมั่นใจเลย ว่าของทุกอย่างที่หายไปจากช็อปสายชิวจากร้านสายชิวผมนะครับผมเป็นตัว ลูกน้องคนนี้แหละเอาไป
ใช่
ถ้ามันยังดูคลิปนะครับผม ก็ เอาเป็นว่า ฟังคำกูไว้นะกูจะไม่กระทืบหรือทำร้ายร่างกายมึงแน่นอน กูอยากให้มึงมาคุยมาเคลียร์ให้กลับมาเคลียร์ลูกผู้ชายทำอะไรต้องกล้ายอมรับผิดมารับสารภาพ ว่ามึงอะ ทำจริงๆลูกผู้ชายเว้ย คือถ้ามึงยังมาเคลียร์ไกลเกลี่ยยังไงก็ ผมก็จะแบบยอมไว้แล้วก็รอว่ามันจะใช้หนี้ที่เหลือยังไงของที่เอาไปนะผมรวมมูลค่าก็ประมาณ 3-4 หมื่นนะ30,000 กว่าบาทก็มาคุยกันว่าจะจ่ายใช้จ่ายยังไง แค่นั้นแหละครับผม แต่ว่าถ้าไม่มา
ก็
ก็ในระยะที่เราคุยกันไว้แล้วตอนนี้นัดกับผมนะ25 26แต่ก่อนที่จะจบคลิป พี่จะบอกไอ้นี่คดีติดตัวเยอะรู้ไหมเนี่ยว่าก่อนที่จะมาอยู่กับเราเนี่ยทำอะไรบ้าง
ไม่รู้แล้ว
ขโมยรถกี่คันรู้ไหม
ไม่รู้พี่
มอไซค์แล้วเอามอไซค์ไปโยนลงน้ำประวัติขึ้นมาเลยพลาดเลยที่มีคนเอาคนมาอยู่เราแล้วเราไม่ได้เช็คประวัติ ผมพลาดก่อนว่า ต่อไปแม่งคงไม่กล้าที่จะ รับใครแม่งเข้ามานี่แหละ เอาว่าคลิปนี้ฝากไว้ถึง ลูกน้องผมคนนี้นะ พนักงานที่ทำงานที่ร้านที่เป็นช่างนะ มามอบตัวซะ เรื่องจะได้แบบ จบๆนะครับผม นี่ครับผมตามนี้เลย ไปสำหรับคลิปนี้ก็รออย่างเดียวแล้วกันผมจะถ่ายความคืบหน้าให้ดูไป